วันนี้มาทำเมนูอะไรเพื่อน
อีกแล้ว
อีกแล้ว
วันนี้จะทำ Pasta alla Norcina
อ่า
เรียกแบบนี้นะเพราะว่ามาจากนอร์ชาอยู่ในอำเภอนอร์ชาอยู่ในอิตาลีภาคกลางอ่ะ
อ่า ดู ingredient
เออ
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
allora มีหัวหอมอ่ะ
หอมใช้เท่าไหร่
เสร็จ 1/4นะ
อืม
แล้วก็มีกระเทียมอ่ะ
อืม
อันนี้เป็น Ricotta di pecora
อือฮึแล้วก็
แล้วก็มี pecorino
อืม
เป็นชีส pecorino คล้ายๆ
เป็นแพะใช่ไหม เป็นนมแพะ
คล้ายๆ parmigiano แต่ว่าเป็นแผ่น
อืมใกล้ๆปะพาเมซานใช่ไหม
แล้วก็มี
พาเมซานชีสเท่าไหร่ยังไม่บอกเลยนะกี่กรัม
อันนี้20 กรัม
อือฮึ
แล้วก็มี salsiccia
อัน
เป็นไส้กรอกฟัน
นี้เท่าไหร่
ไม่รู้
ไส้กรอกฝรั่งหนึ่งอันเนาะ
ไม่นานนะ
เขาทำไว้หนึ่งอัน
แล้วก็มีไวน์นะ
ไวน์ขาวไวยกทำไมล่ะเนี่ย
ดูทำไม
ชอบไม่ชอบยกจังเลยนะ
แล้วก็มีพาสต้า
อ่า
อันนี้120 กรัมอ่ะ
อ่าพาสต้าเป็นเนี่ย
ปกตินะหนึ่งคนนะมันเป็น100 กรัมใช่ไหม
อือฮึ
แต่ว่าวันนี้ฉันหิว
แล้วก็
แล้วก็มีน้ำมันมะกอกอ่ะ
อืม
ปีใต้นะกับเกลือ
อ่ะโอเคลงมือทำเลย
นะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่า <coughs> ไส้กรอก มันมีไขมันอยู่แล้ว
อืม
นะ
กระเทียมกระเทียมมานี่ใส่เป็นเดี๋ยวก็เดี๋ยวคือตักออกบ่เพื่อน
sì จะเอา
ตักออก กินเฮ็ดสิ่งเสียของเสียของพี่น้อง เอาทิ้งซะนะ ถ้าบ่ชอบกินสุนคือบ้านเฮาเนาะกินชุน
อ๋อพี่ว่า
ๆเอาใส่ออก
โอเคแล้วทีนี้นะเราจะใส่ไวน์นะ
ใส่ขาว
นี่ขาว อันนี้เป็นไวน์ขาวนะตรงนี้ต้องรอ แอลกอฮอล์มันจะระเหยนะ
อืม ใส่พาสต้าเหรอ คั่วกับหัวหกพี่น้อง
ใส่เกลือในน้ำ พาสต้า อันนี้เกลือ อันนี้พริกไทยนะ
เอ๊ะ ไอ้พาสต้าต้มไปกี่นาทียังไม่บอกเลย
พาสต้าจะต้ม12 นาทีนะแต่ว่าเราจะต้มในน้ำอ่ะประมาณ8
อืม
นาทีนะแล้วก็มันจะมาต้มเสร็จในซูโกในซอส
อือฮึ อืมอีกสองโอ้ อีก4 นาที
ตอนนี้เอาไฟตามๆอ่ะ
อือฮึ
ออกนิดนึงอ่ะ อันนี้เป็นริคอตต้า
อืม
ริคอตต้า อร่อยมาก
กินอยู่หันละเร็วๆเขาสิ วิดีโอสิยาว
ๆน้ำพาสต้านิดนึง
อืม ซิมว่าแต่เฮาซิมก็ซิมคือกันเนาะฝรั่งก็ได้
อืม อะไร
นินทาพี่แหละ
ไม่
ว่าพวกฉันทำอาหารก็ชิมเหมือนกันพี่ก็หยิบใส่ปากตลอดเนี่ย <laughs> แต่ไม่มีอันเนยมีชีสมีอย่างนี้หยิบใส่ปากปั๊บเลยล่ะพี่เวน มากินแต่คนบ่อ้วนเนี่ย เสร็จแล้ว เอาตักอะไรใส่เนี่ย
นิดนึง เออ หนี
<laughs> หืม
พาสต้าหนี
นี่อีกแล้ว ที่กับคนมันนั่นค่อยๆที่ละเนาะกระโดดหนีแล้วมั้ง เออ
ถ้าเห็นมันแห้งอ่ะก็เอาน้ำมาใส่นิดนึง
อืมน้ำต้มพาสต้ามาใส่อีกหน่อยนึงอืม อืม
โอเค
เป็นยังไง
อันเลนเต้
ผัดไปอีกใช่ไหม
โอเคตรงนี้จะปิดไฟนะ
เสร็จแล้ว
เวลาใส่เปโคริโนต้องปิดไฟตลอดนะ
อืมใส่ชีสอืม ใส่ชีสต้องปิดไฟตลอด มันสีไม่ค่อยไม่น่ากินเนาะ
บา
สีไม่น่ากินเนี่ย มันขาวๆมันเป็นพาสต้ามันต้องเป็นเหลืองๆนะอันนี้มันใส่ริคอตต้าใช่ไหม
มันเยอะจริงๆ
โอ้ยจะมันจมเป็นเนาะ บนเป็นพี่นี่
แล้ว
เอาให้เบิดนั่นละ
ต้องเป็นบอก
มาแล้วเพื่อน กินเบียร์เจ้าของเฮ็ดเอง ภูมิใจนำเสนอคักหลาย
สีสวยมากๆ อืม อืม
เบียร์ทำเอง Doppelbock นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
7 6.8
จะได้เห็นชัดๆหน่อย อ่ะ ขอให้เจริญอาหารนะพี่แว่นนะ
ลองชิมนะ
ชิมไม่เฉยไม่ต้องกินใช่ไหม
สี แค่ตามโปรชิมเอง
เป็นยังไง แซ่บบ่
ไปชิมไหม มา
โตโป้ ที่หลังจะชิม ยังเหลืออยู่ในกระทะพี่น้องเหลือหลาย พี่แว่นสิกินอาหารพอดีบ่กิน หลาย เป็นยังไงอร่อยใช่ไหมอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำใช่ไหมไอ เมนูนี้นะ
เรียกอะไรอ่ะ พาสต้า
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
<laughs>
Pasta alla Norcina.
อโนชินะ เผื่อมีบางคนที่ชอบเนาะก็ทำตามได้ใช่ไหม เราบอกสูตรไปแล้วเนาะ
คือ
อร่อย
มี คนไทยที่อยู่อิตาลีภาคใต้มันกินแล้วนะ
ที่จริงจะกินเมนูนี้จะกินตอนเที่ยงใช่ไหม
คุณจะเรื่องมัน
หนักมากไป
หนักมากไป
แต่ไม่มีเวลาทำตอนเที่ยงเนาะพี่ไปทำงานใช่ไหม อ่ะโอเคนะพี่เว้น
โอเคแค่นี้นะสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีจ้าทุกคน ขอให้เจริญอาหารพี่เว้น Buon appetito.